คุณเคยสงสัยกันไหม แก๊สโซฮอล์91 กับ 95 ต่างกันอย่างไร และเราจะเลือกเติมแบบไหนกันดี Y2Learn จะเล่าให้ฟัง ตัวเลข 91 กับ 95 ที่อยู่ท้ายน้ำมันแก๊สโซฮอล์คือค่าออกเทน หมายถึงตัวเลขที่แสดงปริมาณเปอร์เซ็นต์โดยมวลของสารไอโซออกเทนผสมกับสารเฮปเทนในน้ำมันเบนซินที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน ตัวเลขนี้ใช้บ่งบอกขีดความสามารถของน้ำมันในการต้านทานการน็อกของเครื่องยนต์ ซึ่งหากเครื่องยนต์เกิดการน็อกขึ้นก็จะเกิดผลเสียต่อกำลังของเครื่องยนต์และทำให้ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เกิดความเสียหายได้ กรณีเครื่องยนต์ระบุให้เติมแก๊สโซฮอล์95 หากเรานำรถไปเติมแก๊สโซฮอล์91 ก็จะทำให้เครื่องยนต์เกิดอาการวิ่งไม่ออก อัตราเร่งลดลง และมีโอกาสทำให้เครื่องยนต์เกิดการน็อกได้ จะเกิดผลเสียต่อการสึกหรอของเครื่องยนต์ได้ กรณีเครื่องยนต์ระบุให้เติมแก๊สโซฮอล์91 หากนำรถไปเติมแก๊สโซฮอล์95 จะไม่มีผลเสียใดๆกับเครื่องยนต์ จากค่าออกเทนที่สูงขึ้นจะเกิดผลดีมากกว่า เนื่องจากค่าออกเทนที่สูงขึ้นทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ อัตราเร่งจะดีขึ้น แต่ก็ต้องแลกมากับราคาน้ำมันที่แพงขึ้น ดังนั้นถ้าเป็นรถเดิมๆที่ไม่ได้มีการดัดแปลงเครื่องยนต์ ก็ให้เติมตามค่าออกเทนตามที่ผู้ผลิตกำหนดให้ หรือเติมค่าออกเทนที่สูงกว่าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับเครื่องยนต์ ติดตามวิดีโอฉบับเต็มได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Y2Learn และมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ